ยังอยู่ที่บันเทิงกันอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เราข้ามฝั่งไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าของวง GOT7 นะคะหนุ่ม JB คนล่าสุด
ครับ
เซ็นสัญญากับค่ายใหม่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในวันนี้นะคะทางสำนักข่าวโอเซนค่ะได้รายงานข่าวว่า JB แห่งวง GOT7 นะคะตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด Higher Music นะคะของ Jay Park โดย Higher Music นั้นเป็นค่ายเพลงที่รับการยอมรับนะคะว่าเป็นค่ายเพลงแนวฮิปฮอปค่ะและก็ R&B ในระดับสากลด้วยโดยค่ายเพลงค่ายนี้นะคะก่อตั้งโดย Jay Park ค่ะแล้วก็ชาชามาโลนนะคะในปี 2017ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาสมาชิกทุกคนของวง GOT7 นะคะได้ประกาศข่าวที่ช็อกความรู้สึกของเหล่าอากาเซ่ด้วยการตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางค่าย JYP Entertainment หลังจากนั้นนะคะสมาชิกวงแต่ละคนก็ได้เซ็นสัญญากับสังกัดใหม่ค่ะ
โดยจินยองนะครับเซ็นสัญญากับทางค่าย BH Entertainment ยองแจ เซ็นสัญญากับทางค่าย Sublime Artist Agency ครับ Bambam ก็มีการเซ็นสัญญากับทางค่าย Abyss Company ยูกอมเนี่ยเซ็นสัญญากับทางค่าย AOMG ส่วนแจ็คสันนะครับจะทำงานเพลงและงานในวงการบันเทิงอื่นๆกับทางค่ายทีมหวังของตัวเองนั่นเอง โดยหลังจากที่สื่อได้ประกาศข่าวนี้ไปแล้วนะครับแฟนๆต่างก็หวังว่าจะได้เห็น JB เนี่ยได้ทำงานเพลงในสไตล์ฮิปฮอปที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของ JB เนี่ยที่จะทำกับทางค่าย Higher Music นั้นจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
ก็ถือว่าเป็นประตูบานใหม่บานล่าสุดของทาง JB นะคะแล้วก็เป็นแนวเพลงที่เขาชื่นชอบแล้วก็ถนัดมากๆด้วยนะคะซึ่งแฟนคลับทุกคนเนี่ยรอ support และเห็นว่ากิจกรรมส่วนใหญ่นะจะโปรโมทในระดับอินเตอร์ด้วยล่ะค่ะ
โอ้ นี่แฟนๆก็ชอบใจเลยนะฮะ แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นคนแชร์รูปเยอะมากของแจ็คสันหวังจีน่าเห็นไหม
ค่ะ รูปอะไรคะ
คือเพื่อนผมเนี่ยน่าจะเป็นติ่งแจ็คสันเยอะเลยอ่ะแชร์กันหลายคนเลย
<laughs>
คือเหมือนเป็นรูปที่เขาไปถ่ายแบบเล่นๆหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่คือคนแชร์เยอะแล้วก็บอกโอ้โหนี่คือเทพเจ้าแห่งโลกทุกวันนี้เลยอ่ะคือหน้าเขาแบบเป๊ะมาก
ค่ะ เป๊ะมากหล่อมากๆแล้วก็คือไม่ใช่ว่าหล่อจากการทำศัลยกรรมด้วยนะคือหน้าอย่างเงี้ยเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้โหอิจฉามากไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเล็กบ้างของเขาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวน้องพาไปเกาหลี
ไปเกาหลี
ไปเกาหลี
ก็ <laughs> คือไปทำนั่นเอง
<laughs> ใช่นะ
<laughs> โอเคมีทุนทรัพย์ให้ไหมจีน่า
ไม่มีเดี๋ยวเราไปหาสปอนเซอร์ให้เอามา
ไม่มีด้วย เอาได้เออโอเคดีๆ
น้องล้อเล่นนะคะ
<laughs>